ตม.สระแก้วบุกรวบ สิบสาม ชาวกัมพูชาลักลอบเข้าไทยตามช่องทางธรรมชาติมาปลูกเพิงพักริมไร่อ้อยอ้างมาหางานทำเพราะฐานะยากจน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกณภัทรพงศ์สุภาพร ผู้กำกับตม.จังหวัดสระแก้วสั่งการให้ พันตำรวจโทอมรศักดิ์รองผู้กำกับตม.จังหวัดสระแก้ว ว่าที่พันตำรวจโทพฤกษ์โชติพฤกษ์ชูกุล สวตม.จังหวัดสระแก้วนำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตม.จังหวัดสระแก้วบูรณาการกำลังรวมกับกกสสบกตม.สามและตำรวจท่องเที่ยวสระแก้วออกตรวจพื้นที่ในเขตอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามพรบคนเข้าเมือง และการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตามนโยบายของผังการบังคับบัญชาสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมออกตรวจมาถึงบริเวณไร่อ้อยริมถนนสกสามศูนย์แปดห้าหมู่ที่หกตำบลโนนหมากหมุนอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วพบบริเวณริมสระน้ำมีกลุ่มบุคคลต้องสงสัยกำลังปลูกเพิงพักชั่วคราวหลายหลัง จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบแต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวแสดงพิรุธวิ่งหลบหนีเข้าไปในไร่อ้อย จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าปิดล้อม และสามารถควบคุมตัวไว้ได้รวมสิบสามคนเป็นชายสามคนหญิงหกคน และเด็กผู้ติดตามสี่คนสอบสวนทราบว่าทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชาตรวจสอบไม่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารอนุญาตทำงานในประเทศไทยแต่อย่างใด ทั้งนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นชาวกัมพูชาทั้งสิบสามคนอ้างว่ามีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศกัมพูชาได้ลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยตามช่องทางธรรมชาติริมชายแดนเพื่อมาหางานทำเนื่องจากอยู่ที่บ้านเกิดในประเทศกัมพูชาไม่มีงานทำอีกทั้งมีฐานะยากจนไม่มีเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว จึงชักชวนกันลักลอบเข้าไทยมาตามช่องทางธรรมชาติแล้วมาช่วยกันปลูกเพิงพักอาศัยริมสนามข้างไร่อ้อย เพื่อหวังรอรับจ้างทำงานตัดอ้อยและรับจ้างทั่วไป จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันแจ้งข้อหาชาวกัมพูชาทั้งหมดเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตคุมตัวมาดำเนินคดีที่อาคารที่พักรอการส่งกลับที่ทำการตม.จังหวัดสระแก้ว